วัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาสอนเล่นแบบนี้นะคะ ยังไงนะคะ ให้ผ่านขึ้นไปได้นะทุกคนแบบเร็วๆแบบเด็ก เร็วๆแบบเด็ก นะ นี่เราก็กระโดดไปอย่างนี้เลย ใครที่รู้แล้วก็สามารถกอไปตอนเล่นได้เลยนะนี่กระโดดกระโดดอ่ะทุกคนเห็นไหม เวลาบางคนกระโดดอ่ะเขาก็จะกระโดดแบบนี้ทุกคนอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้แต่จริงๆมันมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ก็คือกระโดดข้ามไปเลย อย่างนี้ แต่มันก็แล้วแต่คนนะคะยังไงก็ได้แต่สำหรับเราเราชอบกระโดดแบบนั้นมากกว่า กระโดดแบบข้ามๆไปเลย ไม่ต้องมากระโดดทีละอันเพราะว่า ไม่รู้มันง่ายดีกว่านะคะ ส่วนอันนี้นะคะห้ามโดนเด็ดขาดโดนเท่ากับ ตาย สถานเดียวไม่มีอะไรไปมากกว่านี้อีกแล้วนะคะสถานเดียว ทุกคนเห็นไหมบางคนน่ะจะกระโดดไปอันสีแดงอันนี้นี่อันนี้ ส่วนเรานะคะเราก็จะกระโดดไปสีฟ้านะคะเพราะว่าเราเคยกระโดดไปสีแดงหลายรอบเอ้ยสีแดงปะสีแดงหลายรอบเราก็ตายบ่อยมากเลยนะคะ เราก็เลยกระโดดข้ามมาสีฟ้าเลยนะคะ แล้วก็เอาตึง ตึง ได้แล้วเป็นสองอันนี้เลยวิธีเอาง่ายมากๆนะคะอย่าลืมไปทำกันนะคะง่ายนะสำหรับเรามันก็ง่ายไม่ได้ยากมากนะ